มันไม่มีต่อมเหงื่อนะเรา
มัน
มนุษย์เรามีต่อมเหงื่อเองยังร้อนนะ ร้อนแล้วพวกนี้ไม่มีต่อมเหงื่อเองดูแต่ระบายความร้อนทางปาก
ใช่
ที่ดูจะร้อนขนาดไหน
ดูดู วันนี้
สมมุติว่าเราไม่มีตามตามผิวหนังเราไม่มีเหงื่อเลย
อาบน้ำให้พี่พี่พี่ออสครับ
ไม่มีต่อมเหงื่อ
เช้านี้ <laughs> เที่ยงนี้ช่วงนี้ภูเก็ตอากาศร้อนมากทุกคนดูนี่แล้วก็มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วมันอบอ้าวครับนี่ดู
เวลา ป่านั่นมันร้อน
เราต้องปล่อยน้ำมาให้เต็มแบบนี้เลยเพราะว่าเสือจะได้ไม่ร้อน
จะร้อนขนาดไหนขนาดเรามีต่อมเหงื่อยังร้อน
ดูพี่ออสพี่ออสชอบมากนะ
รับประทานอะไร
พี่ออสรักเลยแหละกับน้ำอ่ะ
แล้ว
มี เอฟ ซี ใน TikTok ถามว่าเด็กๆชอบอาบน้ำไหมผมบอกเลยว่าชอบมากๆ
มันไม่ถึงน้ำอ่ะมึงเนี่ย
แต่นู่นพี่ต๊อด
ถ้าอาบถ้าอาบทุกวันเลย
พี่ต๊อด พี่ต๊อดไม่นะพี่ต๊อดไม่อาบครับพี่ต๊อด
ก่อนยังไม่มีกินเลย
ไม่ค่อยสบายตัวรู้สึกวันนี้เพราะว่าพี่ต๊อด อ่ากินยอดหญ้าไปเยอะแล้ววันนี้ สังเกตดูตั้งแต่เช้าแล้วมามากิน
ไม่ใส่ใจ
อ่ายอดหญ้าตรงนี้ อืม
เขาไม่กล้ามาดูติดแล้วนะที่ได้มาดูสถานที่ขอให้สถานที่สะอาดได้ปล่อยที่กบลบก็เหม็นเนี่ย
เอออาบน้ำซากุน้ำนะ
เออแรงก้นอะไรทุกวันเลย
อืม ไอ้เพลงเพลงแมวมัน
คนละตัวคนละตัวเลยยังไม่หมดจาง
จ่ายเพลงเพลงก้นแมวมัน
เออ
แมวจอยไปตายจ่ายเพลงก้นแมวมันเวลามันเด่นนั่น แมวกลิ้งเลยแมว พวกบานี่ไอออดก็ต้องจบกัน
เนาะ ไม่อาบเดี๋ยวมันก็ลุกไปเอง
อืมมันมันอิ่มน้ำมันมันอิ่มน้ำ
สังเกตดูเวลา อาบน้ำเนี่ยผมจะ
คือเขาบอกว่าอาบเท่าไหร่ถึงจะพอก็คืออาบจนกว่าพี่ออสจะเปื่อยครับผมทุกคน
พวกให้อาหาร
เนี่ยเริ่มบวมแล้วไหมทุกคนบวมแล้วบวมแล้ว
เห็นไหมไม่นานแล้วไม่นานแล้วไปแล้ว
นี่เราจะไปอ๋อจะไปโจมตีพี่ต๊อดครับ
น้ำเวลามันกัดโต๊ะไอ้เปรตนั่นเปรต
<laughs> เขาตั้งตาจะโจมตีพี่ต๊อดอีกแล้วดู
เปรตนู้เปรตกว่าเยอะ
พอตื่นปั๊บพอตื่นแล้วเอาแล้วพอตื่นแล้วเอาแล้ว
เออตัวมันเลยมันมันใช่ไง
สิ่งไปแล้ว ดูดู ตื่นตื่นคือนอนตั้งวันแล้วพี่พี่ออสวันนี้ พี่ออสนอนตั้งวันแล้วทุกคนวันนี้ ว้าวนี่นี่พี่ต๊อดนี่ พี่ต๊อดวันนี้ออสก่อน คือพี่ออสเนี่ยนอนตั้งตั้งวันแล้วทุกคนตอนนี้กี่โมงเดี๋ยวผมเช็คเวลาแป๊บหนึ่งครับทุกคน
อย่างเก๋ๆแต่ต้นใช่สั้นอยู่
บ่ายสามบ่ายสามครับบ่ายสาม พี่ออสนี่นอนตั้งแต่เช้าพอตื่นปั๊บเนี่ยก็จะแกล้งพี่ต๊อดทันที มันอ้วนจริงๆ เออใช่รอยตัดเสร็จแล้วนะวะแต่ก้นผมยาวมาถึงนี้เลยเนาะ รอยโบนี่ครบเลยนะวะ มาดู อ่ะไม่พี่ต๊อดบ้าง
ที่มันไม่โดนน้ำอ่ะ
อืมนี่อ่ะไม่พี่ต๊อดบ้างครับทุกคน พี่ต๊อดพี่ต๊อด ต๊อดได้อาบน้ำแล้ว หนีลงสระก่อนเพราะว่าอยู่บนบกเนี่ยไอ้เจ้าออสเนี่ยชอบมากัดตูด ชอบมาแกล้ง ก็เลยลงน้ำเลยทีนี้ อืม เออไปเลยไปเลยออสไปนู่นเลยไม่เบื่อ
รู้สึกว่าเวนไล่เลยวันม้วน
อืม
จริงเวลาเวนไม่ใช่วันม้วนเดี๋ยวเดินไปเดินมา
เดดเลีย น้ำก็แบบน้ำก็ใสมากดูทุกคน น้ำใสกิ๊ก
ตามหลังการนี้ห้องน้ำถ้าถูกจังไหมเห็นไหม
มันร้อนขึ้นเลย
ที่ไหนมันไปออกรบมาออก
<laughs> เหมือนอีจอกเลย
ว่าหันมันรบกับกูกูไปไปเลยเลยไปวิ่งตับเลย
มัน เอาละพี่ต๊อด ถึงเวลาพี่ต๊อดอาบบ้าง พี่ออสนี่อาบไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
เป็นในทางกูทำความร้อนลงใต้หลังคา
เออ
ต้องไม่มีเป็นนั่นเลยครับ
อืมร้อนดืดๆคือช่วงนี้ภูเก็ตร้อนมากทุกคนผมอยากบอกเลยจริงๆมันร้อนอบอ้าวนะมันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วมันก็ร้อน ผมนี่ทำงานแต่ละวันแทบจะแบบ แทบจะเป็นลมแดดอะแทบจะหลับคาแดดนะทุกคนจริงๆ คือมันร้อนมันร้อนแบบ เหลือเชื่อเลย แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนบวชด้วยนี่มีเพื่อนๆ ที่ทำงานก็ถือศีลบวชไม่กินข้าวตอนกลางวันลองคิดดู ขนาดผมเนี่ย คนพุทธ ไม่ถือบวชอะไรนี่โอ้โหขนาดกินข้าวตอนเที่ยงยังแทบจะหมดแรงเป็นลมเลยนะ ถ้าลองคิดดูเพื่อนๆผมที่เป็นอิสลามก็บวชกันโอ้โห ยอมรับนับถือน้ำใจจริงๆ เรามาติดตามพี่ออสกันต่อ ออสกับตอส จะโจมตีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู คือพี่ออสตอนนี้เนี่ยกำลังเลงอยู่ถ้าเราไม่อยู่นี่พี่ออสมาโจมตีพี่ตอสแล้วผมบอกเลยแต่ดีว่าเราอยู่คุมเชิง นี่ขนาดเดือนนี้ตอนเดือนเมษามึงคอยดูเหยียดผม สี่สิบสององศาเขาคำนวณเอาไว้ ตาย โอ้ เจ๊ดิบตรงจ้าไม่ฮิตเบ้งนะ จีดไป วังแจ้ว ใครจะถึงสงกรานต์แล้วทุกคนฉีดสตาฟ สตาฟฉีดน้ำกันเองก่อนต้อนรับการจะมาถึงของอ่าสงกรานต์ในเดือนหน้า โอ้โหนี่ดูขนาดน้ำที่ย้อยลงมายังร้อนเลยทุกคน ก็คลิปนี้ให้ชมการอาบน้ำของพี่ออสกับพี่ต๊อดแค่นี้แล้วกันนะครับ บางคนบอกว่าให้เรียกเฮียได้แล้ว เพราะว่าแก่แล้วครับ ต้องเรียกเฮียออสเฮียทอสแล้ว เพราะว่าเริ่มเริ่มอายุเยอะแล้วครับ เรียกเฮียได้เรียกเฮียโอ้ยนู่นกระตะกะลุนอยู่นู่นนู่นกระตะโห กระตะกะลุนอาบน้ำกินน้ำอยู่ พี่ต๊อด พี่ต๊อดก็อาบสบายใจไปดูนู่น ไอ้นู่นคือเจ้า เจ้ากระตะเจ้ากระตะ กระตะ กระตะ นี่กระตะ กระตะเรียกปั๊บมาปุ๊บเราย้ายกระตะมาไว้ด้านนี้ทุกคน มานี่มาลูกมา เออผมเปียกเจ๊กๆแล้วกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว กระตะนี่มา โอ้ยตกใจน้ำตกใจน้ำ กระตะเอ้ยน้ำมาจากไหนมา โอเคไอปีโดนโทรศัพท์กู โอ้โหไม่ได้เจอกระตะหลายวันอ้วนตุ๊บ เหมือนหมูเหมือนเดิม อ้วนตุ๊บเหมือนหมูเหมือนเดิม นอนนะลูกนะเออนอนเลยบ๊ายบายจ้า นอนหลับบุ้มบุ๋ยไปเลย กะจะปิดคลิปสักหน่อย มา <laughs> ทักทักทัก มันจำได้จำได้นุชเราจำนุชได้ นุชเคยมาอยู่กับเราเราจำได้ ดีเปลี่ยนมืออาบน้ำแบบ มืออาบน้ำ คือฉีดกันมือชา คือฉีดเท่าไหร่ก็ไม่พอสำหรับเด็กๆนะเด็กๆเขาก็จะอาบอยู่เรื่อยๆตามภาษาเขา เพราะว่าเวลาเราฉีดน้ำแบบนี้ไปโดนหนังไปโดนผิวหนังเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการนวดเขาจะรู้สึกเลยว่า คือรู้สึกเลยสีหน้าเขาจะเปลี่ยนเลยสีหน้าเขาจะแบบ มีความสุขอ่ะ เหมือนคนสีหน้ายิ้มอ่ะประมาณนั้น แต่พี่ต๊อดพี่ออสตอนนี้นี่คือน่าจะกำลังเดินหาเหลี่ยมที่จะ มาหาเรื่อง ที่จะมาแกล้งพี่ต๊อดแน่นอนพี่ต๊อดก็ตั้งป้อมครับทุกคน นั่งเผชิญหน้าเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดูดู เรื่องแกล้งพี่ต๊อดนี่ยกให้เลยนั่นมาแล้วมาแล้ว โอ้ยพี่ต๊อดเมาแล้วพี่ต๊อดเมาแล้ว <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูดูหน้าพี่ออสทุกคนว่าแล้วไงว่าแล้วไง นี่นี่นี่ ศึกชิงสะศึกชิงสะมาแล้ว โอ้โหนี่ ดูกระตะกระตะอุ้ย นุ่มๆกระตะบอกนี่นุ่มๆเลย ดูดูกระตะทำหน้าอุ้ยนี่นุ่มๆเลย อุ้ยสองหนุ่มนี่ทำไมอ้วนจัง เฮ้ยสู้กันดีนั่นมีสาวๆแอบมองเองอยู่สองคนนะเนี่ยเนี่ย มีสาวๆแอบเชียร์อยู่เนี่ย โชว์โชว์สาวหน่อย ต่อสู้โชว์สาวอะทุกคนต่อสู้ต่อสู้โชว์สาว ให้สองหนุ่มนี้ มันน่ารักจริงๆอย่าตอดกับยาวัดนี่มันน่ารักจริงๆดูจมูกมัน จมูกใหญ่บึ้มจมปูแป๊ด จมูกใหญ่บึ้มจมปูแป๊ด ไอหมูน้ำ ไอหมูน้ำไอหมูโคร่ง ใช้คำว่าหมูน้ำหมูโคร่งก็ไม่ผิดนะครับ โอ้โจมตีแล้วโจมตีแล้วโจมตีแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ต๊อดบอกทำไรทำไรรู้รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมไม่ต้องมากระโดดใส่เลย พี่ต๊อดบอกว่าโตมาพร้อมกันรู้เหลี่ยมหมดเลย ไม่ต้องมาตีเนียน โอเคครับสำหรับอาร์ตอาร์ตอย่าเล่น ไปเลยไปไงเล่น ไป นี่ว่านอนสอนง่ายบอกให้ไปก็ไป นั่นเลิกจริงๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> พี่ต๊อดไหวตัวทันทุกคนเอาละคลิปนี้ลาไปเป็นตอนนี้แล้วกันทุกคนนะครับ วันนี้ให้มาชมอาบน้ำเฮียต๊อดกับเฮียออสเพราะว่าก็นานแล้วเหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปยาวๆเลยถ่ายแต่คลิปสั้นเพราะขี้เกียจถ่ายคลิปยาวครับทุกคน แล้วก็จากไปด้วยสองสาว กระตะกะลน ดูนั่งสวยดูนางนั่งมั่นหน้าดูนาง คือมั่นหน้ามากแม่ดูดูดู ดูทำหน้าเฉียวแหม สวยแหละรู้